เที่ยวทอดน่อง EP นี้นะครับเสกกระตงพาเพื่อนๆลงเรือไปขี่มอไซค์เที่ยวรอบเกาะสีชัง พาตระเวนหาของกินอร่อยๆในแบบฉบับคนท้องถิ่น พาไปเช็คอินที่เที่ยวสวยๆรอบเกาะสีชัง ทั้งจุดที่ unseen และจุดที่คุณต้องห้ามพลาด เข้าพักในที่พักสไตล์มินิมอลติดริมทะเล เก็บกระเป๋าแล้วออกเดินทางไปพร้อมกับเสกะโต้งได้เลยจ้า
ซื้อตั๋วก่อนเลย เขาตาม อีตู้ที่มีหลังคาเห็นปะที่มีป้ายเขียวแดงทางซ้ายอันนั้นน่ะที่ขายตั๋วเรือ ลงทางนี้
สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บอยู่กับเสกะโต้งอีกแล้วนะฮะ และนี่คือรายการ
เที่ยวทอดน่อง
ใช่แล้วครับผม EP นี้เปิดกันแบบเหนื่อยหอบเลยจ้ะทุกคน
อืม
เราพาทุกคนวิ่งมาขึ้นเรือนะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราอยู่ตรงศรีราชาเกาะลอยเนาะ และเดี๋ยวเรากำลังจะข้ามไปที่เกาะสีชัง
อ๋อจะบอกว่าเรานั่งเรือไป50 บาทคนละ50 บาทเนาะ
ใช่ ก็เรือก็มีให้บริการทุกชั่วโมงนะฮะก็
อืม อืม
เดินทางสะดวก แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยตอนที่เรามาตรงเกาะลอยอ่ะเขาแบบมีก่อสร้าง เพราะฉะนั้นอาจจะหาที่จอดรถยากนิดนึง
อืม
อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่เกาะสีชังนะ ตอนนี้เรือออกแล้วไม่ไหวแล้วหายใจไม่ทัน
ไป
<laughs> ไปครับ เรือจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 40 นาทีนะครับ ทั้งนี้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับสภาพอากาศในวันนั้นๆด้วย และเมื่อเราเข้าใกล้เกาะสีชังนะฮะ เราก็จะสามารถมองเห็นประภาคารทรงจีนได้ในระยะไกลเลยครับ ก่อนที่เรือจะเข้าเทียบท่าเกาะสีชังบริเวณท่าล่าง ซึ่งเป็นท่าเรือหลักของเกาะครับ และนี่ก็คือยานพาหนะที่เราจะใช้ในการเดินทางรอบเกาะในทริปนี้ของเราครับผม โดยปกติเนี่ยค่าเช่ารถจักรยานยนต์ก็จะอยู่ที่ประมาณ 250-300 บาทต่อวันพร้อมน้ำมันเต็มถัง แต่การเดินทางในครั้งนี้เราไม่ต้องจ่ายอะไรเพิ่มเลย เพราะว่ามันถูกคิดรวมอยู่ในค่าเช่าห้องเรียบร้อยแล้วฮะ
ของเราอ่ะของเราก็เนี้ย
และตอนนี้เราก็มาถึงที่พักของเราในวันนี้แล้วนะฮะกับบ้านทะเลเกาะสีชังนะครับผมนี่เราก็สามารถจอดมอไซค์หน้าบ้านของเราได้เลยนะฮะอันนี้บ้านที่เราเข้าพักเป็นประเภทบ้านแมงกะพรุนนะทุกคนซึ่งเป็นราคาถูกที่สุดที่ 1,290 บาทรวมมอไซค์ให้แล้วด้วยนะจ๊ะ อ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ
โอ้จะมาปล้นบ้านอื่นเขาเหรอไง
แล้วคุณเข้าห้องยังไงเนี่ยกุญแจเสียบคาไว้ที่ประตูเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
ห้องเป็นไงน่ารักไหม
ตกแต่งแบบมินิมอลมินิมอลนะฮะ
น่ารักมากชอบหมดเลยอ่ะดูดิทุกอย่างเป็นโทน ฟ้าขาว
เตียงเป็นเตียงใหญ่นะห้องนี้ และด้านหลังประตูนี่คืออะไร
เชิญ
เข้ามาก็จะเจอตู้เย็น
ตู้ใหญ่ไปเลย
ใช่
เป็นห้องขังตู้เย็นตู้เดียว
สำหรับใครที่อยากได้อะไรมาแชร์
เนาะ ไม่พอ ห้องขังห้องตู้เย็นแล้ว ห้องน้ำท่านผู้ชม นี่เอาไปเลย
ก็จะมีชักโครกสายฉีดตามปกตินะฮะแล้วก็เครื่องทำน้ำอุ่นประมาณนี้ ฟรึบ
นี่นะท่านผู้ชม ใหญ่มากแม่
คุณผู้หญิงก็ไม่ต้องหอบมานะไดร์เป่าผม
โอ้ คือใครผมยาวชอบเลย น่าจะเป่ามัน
มีน้ำให้2 ขวด
ใช่ เออ แต่กระดาษทิชชู่เหลือน้อยหนึ่ง
อ่ะโดยรวมๆก็ประมาณเท่านี้นะฮะในห้อง
น่ารักน่ารัก
ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันรวมค่ามอไซค์ไปเรียบร้อยแล้วสำหรับการเที่ยวใน1วันนี้นะครับ
น่ารักเลยแหละ
และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่เราอยากจะแนะนำให้ทุกคนมาพักที่นี่นะฮะ นั่นก็เพราะว่าที่พักแห่งนี้อยู่ติดทะเลเลยทุกคน พื้นที่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ เป็นพื้นที่ส่วนกลางที่แขกทุกคนเนี่ยสามารถมานั่งพักนั่งชิลกันได้ แล้วก็สามารถนำอาหารทะเลมาปิ้งย่างทานตรงนี้ได้อีกด้วยล่ะครับ เอาของเก็บเข้าที่พักเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวภารกิจแรกของเราก็คือ
กินข้า
ถูกต้องครับ
ว
เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไปหา เมนูอะไรประหยัดประหยัดกินนะ แต่ว่าเอาเป็นแบบวิวดีๆหน่อยไหม
ตามคอนเซ็ปต์เดิม
จ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่านะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าตรงท่าเรือที่เราขึ้นมาเนี่ยมันมีร้านอะไรให้เรากินบ้างตรงนั้นนะจ๊ะไป ท่าเรือในเวลานี้เนี่ยค่อนข้างจะเงียบเชียบเลยทุกคน มองไปเผินๆเนี่ยเหมือนจะไม่มีใครอยู่ที่ท่าเรือแล้วนะฮะในเวลานี้ แต่เอ๊ะ แล้วร้านอาหารที่เสกะโต้งจะพาเพื่อนๆไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันน้อ แล้วตอนนี้เราก็พาเพื่อนๆมาถึงร้านแรกที่เราจะพามากินแล้วนะครับ เป็นร้านลับตรงท่าเรือนะฮะ
ไหนอะ ร้านอยู่ไหนเนี่ย
นี่ร้านลับใช่ป่ะ มันก็ลับนี่ไง นี่เราต้องเดินเข้าซอยไป
เจ๊อ๋อยตกใจ เอาปะ
เพื่อนๆก็เดินตามตอกลับนี้มานะฮะ เดินมาเรื่อยๆ ชอบอ่ะ ชื่อร้านเจ๊อ๋อยเตี๋ยวหยุดบ่อย แต่วันนี้เราได้กินนะ เพราะเขาไม่หยุดนะ ร้าน นี้ ใช่ไหม อ๋อ ทางเข้าอยู่ทางนี้ นี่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 อันนั้นเข้าบ้านเขาตัวเองนี่นี่ ลับจริง เจ๊อ๋อยสุดซอยจ้า แล้ว ไปเข้าไปหา บรรยากาศภายในร้านเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะโปร่งโล่งเลยทีเดียวนะครับ มีโต๊ะให้บริการลูกค้าอยู่ประมาณ 7 โต๊ะด้วยกัน เมนูอาหารที่ให้บริการที่นี่ก็มีทั้งก๋วยเตี๋ยวแล้วก็อาหารตามสั่ง ส่วนไฮไลท์เนี่ยก็คืออาหารทะเลราคาถูกที่เริ่มต้นแค่ 70 บาทเท่านั้นเองละฮะ ขั้นตอนการสั่งเนี่ยก็ไม่ยากอะไรนะครับ แค่เพื่อนๆเขียนลงไปในกระดาษ ส่งให้กับแม่ครัว แล้วก็ไปนั่งรอที่โต๊ะได้เลยจ้า และนี่ก็คือหน้าตาอาหารของร้านเจ๊อ๋อยเตี๋ยวหยุดบ่อยนะฮะ กุ้งหมึกชิ้นโตๆมาในปริมาณที่คุ้มค่าคุ้มราคาจริงๆเลยครับ สำหรับใครที่อยากจะทานพวกกั้งหรือว่าปูเนี่ยเขาก็มีให้บริการนะ แต่เฉพาะวันเสาร์อาทิตย์เท่านั้นจ้า อ่ะ ก็อยากจะบอกว่าหลังจากที่ได้ชิมไปแล้วเนี่ยอาหารทะเลที่นี่เนี่ยเขาคือสดจริงทุกคน ถ้าใครที่อยากกินสดกว่านี้เนี่ยคงต้องไปบอกเจ๊อ๋อยว่าขอซื้ออุปกรณ์ตกหมึกตกกุ้งไปตกกันเองเลยในทะเลนะจ๊ะ ซึ่งที่ร้านเขาก็มีขายด้วยนะ อย่าทำไปเล่นไป <sighs> อิ่ม อร่อยไหมจ๊ะ
อร่อย
ก็เพื่อนๆก็สามารถแวะเวียนมาที่นี่กันได้นะครับ
ปีกเปิกและปลาหมึกเหมือนแบบสดจริงอะเพราะถ้าเกิดว่าไม่นี่นะนี่มัน ไม่ปลาหมึกไม่หดอะ
เออใช่ใช่ปลาหมึกแบบเต็มชิ้นเต็มคำนะฮะ
เนาะ โอเคใช้ได้เลิศจริง
ก็ ถ้าเกิดว่ามาวันธรรมดาเนี่ยของก็จะน้อยหน่อย พวก
อืม
กั้ง แล้วก็ อะไรนะเออปูมันจะไม่มี
ปู
อันนั้นมันจะมีเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะจ๊ะ
ใช่
แล้วก็เวลาเปิดขายก็คือเปิดตั้งแต่8 โมง ส่วนเวลาปิดเนี่ยก็ประมาณสักบ่ายโมงบ่ายสองเพราะว่าและ
ใช่
เหตุผลคือขี้เกียจขายและร้อน <laughs> ชอบจังเลยแม่ค้าอินดี้มาก
อืม
ก็แวะเวียนกันมาได้นะ
ก็อร่อยมาเหอะเนาะ
ทางเข้าลึกลับหน่อยแต่ไม่ต้องกลัวมีป้ายบอกชัดเจน
โอ้ก็ดูเห็นจานดีปกติแล้วฮะเราเหมือนอยู่กรุงเทพเราต้องกินปลาหมึกหดๆ
อืม
<laughs> นี่แบบโอ้โห มาเหมือนแบบ ได้ตัวใหญ่มาสองตัวได้ไหม
ก็น่าจะได้นะ
เออประมาณโดยประมาณเนาะ
ใช่
โดยประมาณของเรานะเออ
อ่ะ อิ่มท้องแล้ว เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปหาจุดเช็คอินสวยๆ ถ่ายรูปกันดีกว่า ไปไปไป สำหรับที่แรกที่เราพาทุกคนมานะฮะ นั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นั่นเองจ้า วิธีการขึ้นเนี่ยก็มี2แบบ
อืม
แบบแรก ก็คือบันได กับแบบที่2ก็คือรถราง ตัวเองจะเลือกอะไร ทำไมไม่ออกกำลังกายบ้างอะ ถ้ำเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นที่เคารพสักการะทั้งของคนไทยและก็ชาวต่างชาตินะฮะภายในถ้ำนะครับก็จะปรากฏลักษณะของหินคล้ายเจ้าพ่อเขาใหญ่กำลังนั่งประทับอยู่ครับผมซึ่งความพิเศษก็คือหินนี้เกิดขึ้นตามธรรมชาตินั่นเองจึงทำให้เกิดความศรัทธาแก่ผู้พบเห็นฮะผู้คนที่มาที่นี่นะครับส่วนใหญ่ก็จะมาขอพรในเรื่องของการงานแล้วก็เรื่องของการค้าขายครับ แม้ว่าบริเวณศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะครับจะสูงเพียงพอที่จะเห็นวิวของเกาะด้านล่างได้แล้วนะฮะแต่ก็ยังมีอีกหนึ่งจุดชมวิวที่สูงกว่าและก็สามารถมองเห็นได้ไกลกว่านั่นก็คือจุดชมวิวบริเวณมณฑปลอยพระพุทธบาทครับ จุดชมวิวนี้นะฮะสามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับจากลานจอดรถเนี่ยเดินขึ้นบันไดไปอีกไม่ไกลก็จะถึงจุดชมวิวแล้วล่ะครับ จุดหมายต่อไปของเรานะครับเขาบอกว่าเป็นอีกหนึ่งจุด unseen บนเกาะสีชังเลยฮะนั่นก็คือทะเลแหวกนั่นเองและช่วงเวลาตอนที่เรามาเนี่ยก็เป็นช่วงน้ำลงพอดีแต่ว่าทางที่จะไปเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะลำบากนิดนึงเพราะฉะนั้นก็จะต้องขับรถกันด้วยความระมัดระวังด้วยนะจ๊ะ เป็นทางทรหดน่าดูเลย
ไปถึงไหม
ถ้าตรงนี้ได้อยู่แต่เมื่อกี้หินมันไอ้นี่ไปมัน ไม่สามารถไต่ได้ ขนาดเขาคนเดียวเมื่อกี้ยังล้อฟรีเลยไม่เห็นหรอ
ไง ข้างหน้าเป็นทะเลแหวกแล้ว และถึงแม้น้ำทะเลในย่านนี้นะครับจะเรียกว่าค่อนข้างใสเลยทีเดียวนะฮะแต่ก็ไม่ค่อยพบเห็นว่ามีใครมาเล่นน้ำกันสักเท่าไหร่นะครับคนที่มาที่นี่ส่วนมากเนี่ยเขาก็จะแวะเวียนมาตกปลากันมากกว่านะฮะใครที่อยากข้ามไปฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ไปได้อยู่นะแต่ว่าก็ต้องไต่หินไปด้วยความระมัดระวังกันสักนิดนึงครับ และตอนนี้เราก็พาทุกคนมาอยู่ที่พระจุฑาทุตราชฐานนะครับซึ่งเป็น อดีตวังฤดูร้อนในสมัยรัชกาลที่5จะบอกว่าตรงนี้เคยเป็นที่ตั้งของอาคารใหญ่อาคารหนึ่งนะ แน่นอนว่าตัวเองน่าจะคุ้นเคยดีเนี่ยเห็นฐานตรงนี้ไหม
อืม
ในอดีตตรงนี้คือเป็นที่ตั้งของพระที่นั่งไม้สักทองที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย แล้วก็โดนถอดไปไว้ที่กรุงเทพก็คือพระที่นั่งวิมานเมฆนั่นเอง นี่นะฮะปัจจุบันเหลือแต่ฐานแล้ว เนี่ยถ้านึกไม่ออกเขามีรูปให้ดูด้วย ถึงแม้ว่าพระที่นั่งมันธารัตนโรจน์จะถูกเคลื่อนย้ายออกไปแล้วนะครับแต่ภายในพระจุฑาทุตราชฐานแห่งนี้ก็ยังมีมุมสวยๆให้ได้ถ่ายรูปกันอีกเพียบเลยล่ะฮะไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้เขียววัดอัสดางนิมิตรหรือแม้กระทั่งสะพานอัสดางสะพานไม้ที่เป็นสัญลักษณ์คู่กับเกาะสีชังที่คุณไม่ควรพลาดเมื่อมาที่นี่ครับ
ตอนนี้เรามาถึงอีกหนึ่งจุดนะฮะ นี่ก็คือหาดถ้ำพัง วันนี้เงียบเชียบเลยอะ
อืม
แต่ว่าตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นจุดเล่นน้ำนะ แล้วก็มีเตียงผ้าใบ มีร่มอะไรอย่างงี้ น่าจะมีแบบร้านสั่งอาหารกินอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม อืมใช่
ตอนนี้ก็เป็นเวลาเย็นแล้วนะฮะ พระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกเต็มที เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปหามุมสงบๆดูพระอาทิตย์ตกสวยๆกันดีกว่าครับ
ตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดสุดท้ายนะฮะ ที่เราจะพาทุกคนมาก่อนที่แสงจะหมดจ้า
อืม
นี่ตรงนี้มีชื่อว่า
ดูพระอาทิตย์ตกที่นี่
ใช่ใช่ชื่อว่าช่องเขาขาด วันนี้น่าเสียดายนะฮะทุกคนที่เราเก็บภาพพระอาทิตย์ตกแบบสวยๆไปฝากไม่ได้เนาะ
ใช่เพราะวันนี้เขาตกมันแบบตกในเมฆเนาะ
ใช่ ก็เลยแบบว่ามัน <laughs> ใช่
ได้ประมาณนี้
ไม่เห็นแบบเป็นดวงกลมๆลงน้ำอะไรแบบอย่างนี้นะครับอ่ะจริงๆการมาดูพระอาทิตย์ตกก็เหมือนการมาดูศิลปะกับธรรมชาติอย่างหนึ่งเหมือนกันนะ เพราะแต่ละวันอ่ะมันตกไม่เหมือนกันเนาะ
ใช่ ใช่
เออ เนี่ยเราก็ถ่ายรูปพระอาทิตย์ตกจากหลาย
อ๋อเนี่ย
ๆ ที่มาให้เพื่อน ๆ ได้ดูกันนะครับอ่ะ
อืม
มันตกไปแล้วอ่ะก็เลยไม่ได้พาเพื่อน ๆ ไปเดินตรงสะพานแล้วกันนะวันนี้ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเพื่อน ๆ มาเร็วอ่ะก็สามารถที่จะเดินไปบนสะพานตรงนั้นอ่ะยาวไปจนถึงปลายแหลมหินตรงนั้นได้เลย
เดินไปได้ดูว่าทางไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่เลยอะเพราะลมแรงมาก
อืม ใช่
เนาะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าหลังพระอาทิตย์ตกไปก็ดูน่าจะมืดเหมือนกันนะ มันไม่มีไฟไม่มีอะไรเลย แล้วมันก็อาจจะอันตรายได้นะฮะ เพราะว่าตรงริมทางอ่ะมันคือเป็นผาหินลงน้ำไปเลยอะไรประมาณ
อืมซึ่งมันไม่ได้มีอะไรกั้น
อ่ะเราก็ไม่พาทุกคนไปแล้วกันนะ อย่าลืมว่าเที่ยวต้องปลอดภัยด้วยนะทุกคน
ใช่
สำหรับมื้อเย็นวันนี้นะครับเราก็ลองหาร้านแบบชาวบ้านชาวบ้านทานกันดูบ้างนะฮะก็มาเจอกับสตรีทฟู้ดที่อยู่ตรงข้ามกับโรงแรมสีชังพาเลสก็สั่งเป็นก๋วยจั๊บกับเกาเหลาราคาก็แค่50 บาทเท่านั้นเองล่ะทุกคน
เวลา1วันบนเกาะสีชังนะฮะก็ผ่านไปเรียกว่าเร็วมากเลยนะ
อืมใช่
ก็วันนี้เราก็พาเพื่อนๆตระเวนเที่ยวรอบๆเกาะแล้วนะครับครบ1รอบ เป็นไง
ชอบ
เหมือนแบบก็ได้ทำอะไรหลายๆอย่างอะที่สำคัญก็คือที่เนี่ยค่อนข้างแบบสงบ
เนาะ
แบบ มันเหมือนมาพักผ่อนจริงๆอะไรอย่างนี้นะฮะ ก็ลองแวะเวียนกันมานะเกาะสีชังก็เดินทางมาง่ายๆนะครับก็แค่อยู่ตรงข้ามกับ ตัวอำเภอศรีราชานะ
ลืมบอกว่าเรามาวันธรรมดา
ใช่
เนาะซึ่งก็เงียบๆซึ่งไม่รู้ว่าเหมือนแบบมาเสาร์อาทิตย์
ไม่แน่ใจว่าเสาร์อาทิตย์จะเป็นยังไง
คนจะเยอะหรือเปล่าเนาะ อืม
ก็เที่ยววันธรรมดา ช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในท้องที่นะครับผมและนี่ก็คือเที่ยวทอดน่องใน EP นี้นะ ถ้าอยากรู้ว่า EP หน้าเราจะพาเพื่อนๆไปทำอะไรกันที่ไหนเนี่ยต้องทำอะไรกันบ้างจ๊ะ
อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe พวกเรานะ
ใช่แล้วครับผมแล้วก็ถ้าหากว่ามีอะไรแนะนำติชมคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยอยากให้เราพาไปเที่ยวที่ไหนเนี่ยก็บอกมาได้เหมือนกันนะฮะจนกว่าจะเจอกันใหม่ใน EP หน้านะ EP นี้ไปแล้วบ๊ายบาย
มาสรุปค่าใช้จ่ายใน EP นี้กับการเดินทางเที่ยวเกาะสีชัง 2 วัน 1 คืนนะครับ ก็จะมีค่าเรือไปกับค่าที่พักที่ได้แถมฟรีรถมอเตอร์ไซค์ด้วย แล้วก็ค่าอาหารนะฮะ หารกันออกมา 2 คนเนี่ยอยู่ที่คนละ 940 บาทจ้า จ่ายน้อยกว่าก็ไปได้มากกว่านะครับ EP หน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวอีกหนึ่งเกาะ นั่นก็คือเกาะล้านนั่นเองนะฮะ เกาะสวรรค์สุดฮิตที่อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพ ส่วนจะมีกิจกรรมอะไรให้เราทำบ้างนั้น EP หน้าเจอกันครับ